ผู้หญิงคนนั้นในบ้านหลังนี้ เรื่องนี้เป็นเรื่องเล่าประสบการณ์ขนหัวลุกของสุภาพสตรีท่านหนึ่งที่เพิ่งได้ย้ายเข้าไปอาศัยอยู่ในบ้านหลังใหม่ที่เพิ่งซื้อมา ซึ่งเธอเองก็ไม่คิดมาก่อนเลยว่าจะต้องมาเจอกับสิ่งลี้ลับที่เรียกว่าวิญญาณ สุภาพสตรีท่านนี้ขอใช้ชื่อสมมุติว่าคุณซี คุณซีได้เล่าไว้ว่า เหตุการณ์แปลกๆนั้นมันเกิดขึ้นตั้งแต่วันแรกที่คุณซีได้ย้ายข้าวของเข้าบ้านหลังนี้แล้ว โดยบ้านหลังนี้นั้นเป็นบ้านมือสองที่คุณซีและสามีเพิ่งซื้อมา โดยเจ้าของเก่านั้นได้ติดป้ายประกาศขายเอาไว้ แล้วคุณซีกับสามีก็เผอิญผ่านไปเห็นเข้าตอนที่แวะไปหาเพื่อนแถวคลองจันทน์ซึ่งบ้านของเพื่อนนั้นอยู่ไม่ห่างจากที่ตั้งของบ้านหลังนี้เท่าไหร่ คุณซีชอบใจบ้านหลังนี้มาก เพราะนอกจากจะดูน่าอยู่แล้ว ยังมีเนื้อที่พอเหมาะสำหรับครอบครัวของคุณซี ซึ่งประกอบไปด้วย คุณซีกับสามี ลูกเล็กๆสองคน แม่บ้านหนึ่งคน และหมาชิวาว่าอีกหนึ่งตัว ซึ่งหลังจากที่ปรึกษากับสามีแล้ว ก็ได้ทำการติดต่อตกลงซื้อขายบ้านหลังนี้กันเป็นที่เรียบร้อย ในวันแรกที่ย้ายเข้าบ้านนั้น ทุกคนก็ชุลมุนวุ่นวาย และสนุกกันไม่น้อยเลย เพราะมีเพื่อนๆของทั้งคุณซีและสามีมาช่วยกันขนของด้วย ซึ่งตอนนั้นเป็นยามบ่าย บรรยากาศดูสดใสมาก ลูกๆก็ตื่นเต้น วิ่งขึ้นวิ่งลงบ้านกันไม่หยุด อารมณ์เหมือนมาเที่ยวพักตากอากาศยังไงอย่างนั้น และพอหลังจากย้ายของจัดเข้าของกันเสร็จ คุณซีและครอบครัวรวมทั้งเพื่อนๆ ก็ได้จัดปาร์ตี้เล็กๆ เพื่อฉลองย้ายเข้าบ้านใหม่กันอีกด้วย ขณะที่ทุกคนปาร์ตี้กันอยู่ในห้องรับแขก มีจังหวะหนึ่ง คุณซีได้เดินมาหยิบของในรถ พอหยิบของเสร็จ เงยหน้าขึ้นมา สายตาก็เหลือบไปเห็นผู้หญิงคนหนึ่งกำลังเดินเข้าบ้านทางประตูหลังบ้าน ลักษณะเธอเดินสบายๆ ดูท่าทางยังสาว และน่าจะค่อนข้างสวย รูปร่างผอมบาง ผมยาวดัดหยิก นุ่งกางเกงเลสีน้ำเงิน สวมเสื้อยืดสีขาว ตอนนั้นคุณซีเห็นหน้าเธอไม่ค่อยชัดนัก เพราะเห็นแต่ด้านข้างเท่านั้น เธอก็เดินลับมุมบ้านไปแล้ว คุณซีก็ได้แต่สงสัยว่าใครกันนะ จึงตัดสินใจเดินตามไปดู พอเดินไปถึงหลังบ้าน ก็ปรากฏว่าเจอแต่พี่น้อย ซึ่งเป็นแม่บ้านเท่านั้น ซึ่งพี่น้อยก็บอกว่าไม่เห็นใครเข้ามาเลย ตอนนั้นคุณซีก็รู้สึกแค่ว่ามันแปลกดี จะว่าตัวเองตาฝาดก็ไม่ใช่ เพราะเพิ่งจะเป็นตอนบ่ายๆ แดดยังเปรี้ยงอยู่เลย และคุณซีก็เห็นเธอคนนั้นชัดเจนมาก ไม่ใช่ตาฝาดตาลายไปเองแน่นอน แต่ก็ประหลาดนิดหน่อย ที่คุณซีนั้นไม่ได้คิดถึงเรื่องผีสางอะไรเลยแม้แต่นิดเดียว หลังจากย้ายเข้ามาอยู่ได้ราวหนึ่งสัปดาห์ นอกจากเหตุการณ์ที่เจอในวันแรกที่ย้ายเข้ามาแล้วคุณซีและครอบครัวก็ไม่ได้พบเจอเหตุการณ์ประหลาดอะไรอีกทำให้คุณซีก็แทบจะลืมเรื่องที่เจอไปแล้วจนกระทั่งสัปดาห์ต่อมา ช่วงสายๆของวันนั้นหลังจากที่สามีของคุณซีไปทำงาน ลูกๆไปโรงเรียนและคุณซีกับพี่น้อยก็ไปจ่ายตลาดมาเรียบร้อยแล้ว พออาบน้ำอาบท่าเสร็จจนสดชื่นคุณซีก็ลงมาดูทีวีอยู่ที่ห้องรับแขก ขณะที่กำลังดูทีวีอยู่เพลินๆนั่นเองคุณซีก็เห็นอะไรแวบๆทางหางตาเลยหันขวับไปดูก็ปรากฏว่าเป็นผู้หญิงคนนั้นที่คุณซีเห็นตอนวันแรกที่ย้ายเข้ามานั่นเอง คราวนี้เธอยืนอยู่นอกหน้าต่างบ้านและยิ้มให้ คุณซีก็เลยยิ้มตอบพร้อมขยับตัวลุกขึ้นเพื่อจะถามว่าเธอต้องการอะไรหรือเปล่า ในใจคุณซีก็คิดว่าเธออาจจะเป็นเพื่อนบ้านที่มาทักทายก็ได้ แต่ก็แอบรู้สึกว่าเหมือนจะละลาบละล้วงไปหน่อยเพราะจู่ๆก็บุกมาถึงในตัวบ้านเลยไม่ได้กดออดหน้าประตูด้วย ตอนนั้นคุณซียังนึกโกรธพี่น้อยด้วยซ้ำว่าทำไมไม่ล็อกประตูรั้ว คุณซีก้มวางรีโมททีวีลงบนโต๊ะกระจกแต่พอหันกลับมา เธอคนนั้นก็หายไปแล้ว คุณซีก็ตกใจคิดว่าเธอคนนั้นจะไปเดินยุ่มย่ามที่ส่วนอื่นของบ้านหรือเปล่า จึงเดือดร้อนต้องเดินตามหาจนทั่วบ้านแต่ก็ไม่เจอใครเลยนอกจากพี่น้อยที่ยืนรีดผ้าอยู่หน้าห้องครัวเท่านั้น คุณซีก็ได้แต่แปลกใจ แต่ก็คิดกับตัวเองไปว่าผู้หญิงคนนั้นคงจะกลับบ้านของเธอไปแล้วแต่ก็เอะใจเล็กๆว่าทำไมถึงหายตัวไปเร็วจังแถมไม่ได้ยินเสียงเดินทั้งตอนมาตอนไปเลย คืนหนึ่งหลังจากนั้นไม่กี่วันเวลาตอนนั้นราวๆห้าทุ่มกว่าลูกๆของคุณซีนอนหลับกันหมดแล้วโดยนอนอยู่ในห้องข้างๆห้องนอนของคุณซีกับสามีโดยมีพี่น้อยนอนเป็นเพื่อน ซึ่งตอนนั้นสามีของคุณซีนั้นยังทำธุระอยู่ที่บ้านเพื่อนที่อยู่ใกล้ๆกันยังไม่กลับเข้าบ้าน เมื่อภารกิจประจำวันทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยดีคุณซีก็รู้สึกเพลียๆเลยปิดทีวีเข้าห้องนอนแล้วหยิบนิตยสารเล่มหนึ่งมานอนตะแคงอ่านบนเตียง โดยที่ไฟกลางห้องนั้นก็เปิดสว่างจ้า ทันใดนั้นคุณซีได้ยินเสียงน้ำบางอย่างหยดมาจากทางด้านหลัง ซึ่งคุณซีก็รู้สึกแปลกใจว่าน้ำอะไรมาหยดอยู่ในห้อง จึงตัดสินใจหันไปดู แต่พอคุณซีเห็นภาพที่ปรากฏอยู่ตรงหน้าก็ต้องใจหายวาบ สิ่งที่คุณซีเห็นก็คือ ผู้หญิงคนนั้นเดินออกมาจากตู้เสื้อผ้า โดยเธออยู่ในลักษณะเดิมคือนุ่งกางเกงเลสีน้ำเงิน สวมเสื้อยืดสีขาวผมยาวหยิกเป็นลอนเกือบถึงเอว ใบหน้าสวยแต่ซีดจนเขียวริมฝีปากเป็นสีดำ และเสียงน้ำหยดที่คุณซีได้ยินนั้นไม่ใช่เสียงน้ำแต่เป็นเสียงของเลือดที่ไหลจากผมของเธอหยดลงบนพื้น และเมื่อคุณซีสังเกตดูดีๆก็ได้เห็นว่า ผมเผ้าของผู้หญิงคนนั้นเปียกโชกด้วยเลือดที่ชโลมมาจากกลางศีรษะ ผู้หญิงคนนั้นยิ้มแล้วเดินช้าๆมาที่เตียงที่คุณซีกำลังนอนอยู่ เธอทรุดตัวลงนั่ง และเอามือวางบนสะโพกของคุณซีซึ่งกำลังนอนอยู่ในท่านอนตะแคงและเหลียวหลังมามองเธอคนนั้นอย่างตะลึงพรึงเพริด ตอนนั้นคุณซีรู้สึกว่าจะว่าฝันก็ไม่ใช่เพราะก็มั่นใจว่าตัวเองมีสติทุกประการหนังสือนิตยสารก็ยังอยู่ในมือและยังได้ยินเสียงหมาชิวาว่าที่เลี้ยงไว้เห่ามาจากห้องนอนของลูกๆอยู่เต็มสองหู ผู้หญิงคนนั้นที่ตอนนี้คุณซีแน่ใจแล้วว่าไม่ใช่คนแน่ๆยังนั่งยิ้มอยู่ข้างๆตัวคุณซีและมีเลือดชุ่มศีรษะ คุณซีรู้สึกว่าทุกสิ่งที่คุณซีกำลังประสบพบเจออยู่นั้นมันดูเหลือเชื่อทุกอย่างมันดูนิ่งงันเหมือนเวลาหยุดนิ่งลงชั่วขณะ พอสติของคุณซีเริ่มเข้าที่เข้าทางคุณซีก็ค่อยๆกระเถิบตัวทีละนิดทีละนิดลงจากเตียงโดยที่สายตาก็ยังประสานอยู่กับผู้หญิงคนนั้น คุณซีอยากจะวิ่งแต่ก็วิ่งไม่ออกแข้งขาเหมือนไม่ใช่ของตัวเองมันหนักอึ้ง จะก้าวเดินแต่ละก้าวก็ช่างลำบากยากเย็น คุณซีค่อยๆพาร่างมาจนถึงประตูห้อง จากนั้นเกิดอะไรขึ้นบ้างคุณซีก็ไม่รู้แน่เพราะรู้สึกชาไปทั้งตัว แล้วสติของคุณซีก็วูบดับไป จนกระทั่งสามีของคุณซีกลับมาเจอคุณซีนอนหมดสติอยู่ที่หน้าห้องนอน จึงช่วยกันกับพี่น้อยปฐมพยาบาลจนคุณซีได้สติขึ้นมา แล้วเรื่องราวต่างๆก็กระจ่างขึ้น เพื่อนของสามีคุณซีที่บ้านอยู่ในละแวกเดียวกันที่สามีของคุณซีเพิ่งได้ไปหามาเมื่อช่วงหัวค่ำได้เล่าให้สามีคุณซีฟังว่า บ้านหลังนี้นั้น เดิมเป็นเรือนหอของคู่บ่าวสาวที่เพิ่งแต่งงานกันใหม่ๆ แต่น่าสงสารที่เจ้าสาวไปประสบอุบัติเหตุรถคว่ำที่ต่างจังหวัดบ้านหลังนี้จึงถูกทิ้งร้างอยู่หลายเดือน จนกระทั่งมีครอบครัวหนึ่งมาซื้อก่อนหน้าคุณซี ครอบครัวนั้นอยู่มาได้ปีกว่าๆก็ประกาศขายบ้านแต่เท่าที่เพื่อนของคุณซีรู้มาก็เหมือนว่าพวกเขาไม่เคยโดนผีหลอกแต่อย่างใด แต่ทำไมถึงได้ประกาศขายบ้านหลังนี้ก็ไม่ทราบได้ หรือพวกเขาอาจจะเจอเหมือนกันแต่ไม่อยากบอกเพราะกลัวจะขายบ้านไม่ออกก็เป็นได้ จนแจ็คพอตมาตกที่ตัวของคุณซีนี่แหละ และที่เพื่อนของสามีคุณซีไม่ได้เล่าเรื่องนี้ให้ฟังก่อนที่พวกคุณซีจะซื้อบ้านก็เพราะเห็นว่าคนที่อยู่ก่อนหน้านั้นก็บอกว่าไม่ได้เจออะไร แล้วตัวเจ้าสาวเองก็ไม่ได้เสียชีวิตที่บ้านก็เลยคิดว่าน่าจะไม่มีอะไร หลังจากเหตุการณ์นั้นสามีก็ถามคุณซีว่าอยู่ต่อไหวไหมหรือจะขายบ้านแล้วย้ายไปอยู่ที่อื่น แต่ด้วยความเสียดายบ้านที่ถูกใจคุณซีทุกอย่างยกเว้นเรื่องของสิ่งที่ติดมากับบ้านที่คุณซีได้เจอ คุณซีจึงตัดสินใจเลือกอยู่ต่อแต่ก็ต้องจัดการทำบุญใหญ่ และคุณซีจะไม่ยอมอยู่บ้านเพียงลำพังเด็ดขาดอย่างน้อยก็ต้องมีพี่น้อยอยู่ในสายตา แต่หลังจากที่คุณซีได้จัดทำบุญใหญ่ที่บ้านแล้วคุณซีและครอบครัวก็ไม่ได้พบเจอกับเธอคนนั้นอีกจนถึงปัจจุบัน ซึ่งคุณซีก็บอกกับตัวเองและสามีไว้ว่า ถ้าเจออีกทีละก็ คุณซีคงจะต้องขายบ้านหลังนี้แล้วย้ายไปหาที่อยู่ใหม่เป็นแน่ หากรับชมรับฟังและพึงใจ ฝากกดไลค์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ พบกันใหม่โอกาสหน้า สวัสดีครับ